บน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 สมมติสูงสูงสูง
นี่พี่ปุ๊
เออ
นี่พี่ปุ๊ นี่นะครับก็ มากันแล้วนะครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับสวัสดีในยาม เย็นๆนะครับวันนี้มี อ่ามีคุณแม่นะครับมีคุณแม่ซีมาหาพี่ปุ๊ ถึงที่ป่าเลยนะครับคุณแม่ นะครับเดินมาจากนู่น นี่ เอาเอา
ปุ๊ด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  ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด น้องเขาจะทำอะไรเขาจะจุ๊บ
<laughs> ว่าจะจุ๊บอย่างเดียวเลยนี่นะครับอ่า มีพี่ใหม่นะครับพี่ใหม่กับพี่บี้นะครับมาเยี่ยม พี่ปุ๊นะครับ <laughs> เอาจุ๊บใหญ่เลย เอาซ้ายหรือขวาดีพี่ปุ๊ เฮ้ย
ไม่เอานะลูก
<laughs> นี่ เออ
สวัสดีที โดนหูแล้วครับโดนหูแล้ว ไม่เอาลูกไม่เอา
พี่ปุ๊สงสัยใครหน้าไม่ใช่พี่จูน <laughs> อ่าเป็น อ่านะครับเป็นพี่ใหม่นะครับกับพี่บี้นะครับ
ยืด
นี่
นี่มีดั้งโด่งด้วยนะ
ดั้งโด่งเหมือนเหมือนคุณแม่เลย <laughs> นึกคุณแม่คุณแม่อยู่นู่น
จ้าจ้าจ้า สาม
สาม สามครับ
ตัวใหญ่มาก
สามขวบ สิ้นเดือนนี้ก็สี่เดือนพอดีครับคุณพ่อ สามขวบสามขวบกำลังจะสี่เดือน
แน่นเลยแน่นเลย แน่นเลยแน่นเลย
เอาดึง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  <laughs> ดึงมือเออไม่ให้ไปพี่ผู้บอก
แน่นเลยแน่นเลยจับแน่นเลย
คุณแม่บอก
จูนในจะนอนเลยเลย
คุณแม่บอกมาเล่นกับฉันด้วยนะครับ โอ้ยจ๋า จ๋าก่อน เอา นี่เป็นคุณแม่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับคุณแม่กลางป่า นี่
เก่งเก่งเยอะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะ
พี่ผู้
ใช่เขาบอกว่าถ้าช้างที่แบบรู้เยอะก็คุมยาก
นี่ทางนี้
เยอะแล้วคุมยากมาก
คือก็เป็นวิชารู้
เป็นรอบป่าเนาะมี อ่าคุณแม่ซีนะครับมาหาพี่ปุ๊ กลางป่าเลย นี่คุณแม่น้ำอ้อย <laughs>
ประมาณนี้ปีหน้าก็เก่งอีกอย่างหนึ่งอีก
พังกับพายนี้อันไหน ดูยากเหมือนกันคะคนละอย่าง
มันก็มันก็แล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่ช้างนิสัย ถ้าบางตัวก็นิสัยดีบางตัวก็อย่างว่าเนี่ย
น
พุดปัดพุดปัดให้
ี่
นี่ก็ยืนห่างแล้วนะ
นี่แหละนี่แหละช้างเด็กอย่างนี้แหละ
ขอจุ๊บหน่อยพี่ผู้ขอจุ๊บหน่อย
ง่วงกับ
ขอจุ๊บหน่อย
ชอบจับชอบ เออ
อันนี้ก็มาดีครับพี่ผู้อันนี้ ก็มาดีครับเอาไหมเอาไหม
เอานอนลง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  นอนลง เออไม่อยากนอนแล้ว
ผมไม่อยากนอน
ผมเอาไว้นอนอันยามแรงแต่เดียวพี่ผู้บอก
ยำยำ หวานหวานเหรอ
นี่ก็มาดีครับพี่ผู้ก็มาดีครับเรียนดีๆ <laughs> ก็มาดีครับ
ก็ไม่เบานะ ไม่เบานะ
นี่
ดูแล้วอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้
แต่เก่าอย่าทำนิสัยแบบแม่ แม่ชอบกอดงวงกอดอะไรนี่
อันนี้อันนี้ หันก้นแล้วงอนแล้วไม่เล่นด้วยพี่ผู้บอก ต้อง ต้องให้พี่จูนมาเล่นนำ
ถ้าถ้าควานไม่เข้าไปหาก็จะหางก็จะเกาะตวัดไว้อย่างนี้แหละ บางบางบางครั้ง
ไปแล้วพี่ผู้
แย่ๆไว้
นี่ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ผู้ <laughs> ไปแล้ว
นานคนในโชว์แล้วคนในโชว์แล้ว
นี่นะครับคุณแม่มาเยี่ยม กลางป่าเลย <laughs> ก็
น้องหนักเท่าไหร่หรอคะ
น้ำหนักไม่เคยชั่ง
เดี๋ยวพ่อควาน
น่าจะเป็นตันแล้วแหละ
อันไหนอันไหนอันไหนก็ก็มาดีครับพี่บุ <laughs> เดี๋ยวกินเนี่ยพี่บุ
ถ้าไม่ถึงก็ยังนิดๆ
เออไปแล้ว เออไปแล้ว <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายผู้น้อยผู้น้อยสมชื่อ <laughs> อ่า
เรื่อยได้แล้วที่
นะครับเดี๋ยวไปส่งคุณแม่กันนะครับ
ไอ้เราตัวเลยติ๊ก
อ่ะนะครับ เดี๋ยว อ่าไปหา พ่อพานทองกันนะครับ <laughs> นี่ เราเดินมาจากตรงนู้นนะครับคุณเนี่ย <laughs> นี่นะครับ อ่า นะครับ กลับแล้วนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ อ่าพี่ใหม่นะครับ คุณพี่ใหม่และคุณพี่บีนะครับ
โอ้ยหนามันแล้วเรา
นี่ <laughs> น้องพ่อพานทองพ่อพานทองอยู่นู่นนะครับ